โอเค อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้ทางเพจ THE POLIGENS NEWS นะครับได้ลงพื้นที่ณจุดเกิดเหตุ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะเมื่อวานที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่อส เสียชีวิตนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง บ้านและก็อีกหนึ่งครอบครัวที่ได้สูญเสียเสาหลักไปนะเรากำลังจะ ให้ทุกท่านได้มาฟังเสียงของ ภรรยาหรือว่าลูกๆของท่านที่เสียชีวิตนะครับ
มูฮัยมี ยาอัสสลามุอะลัยกุมชื่อนางสาวสรินาโต๊ะเส้งค่ะ เป็นภรรยาของอสที่เสียชีวิตค่ะ
ตอนนี้อายุอายุกี่ปีแล้ว
อ่า ตอนนี้อายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
สี่สิบสาม
ค่ะ ยา
ตอนนี้มีบุตรด้วยกันกี่คนครับ
มีบุตรด้วยกันสามคนค่ะ
สามคน
อ่า มีชายสองคนและก็ผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ
ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ค่ะ
คนตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
คนโตนี้ประมาณเจ็ดปีค่ะ
คนคนไหนครับคนไหนคนโต
คนนี้ค่ะเจ็ดปี
คนเจ็ดปีเรียนอยู่ที่
ค่ะ เรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง โรงเรียนบ้านท่าช้างค่ะ
โรงเรียนบ้านท่าช้างบหนึ่งอยู่ในโรงเรียนบ้านท่าช้างอยู่ในตำบล
ค่ะ ตำบล อ่า ตำบลไทรทอง อำเภอไม้แก่นค่ะ
ตำบลไทรทองอำเภอไม้แก่นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่สองครับ
คนที่สองก็อายุ อ่า ชื่อเด็กชายฟิรมานโต๊ะเส้ง อายุห้าขวบอะค่ะ
คน คนที่สองนี้คนไหน
คนที่สองคนนี้ค่ะ
อ่าคนคนที่อยู่ด้านหลังนะ
ค่ะ
อ่าคนที่สองอายุประมาณห้าปี
ก็ อายุห้าขวบค่ะ
ห้าขวบอ่าเรียนอยู่ที่
ค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าช้าง
ท่าช้างเหมือนกัน
อยู่อนุบาลสองค่ะ
อนุบาลสองอ่านะคนคนที่อยู่ด้านหลังนะแล้วก็คนที่สามครับ
คนที่สามเป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อเด็กหญิงฟิรดาวโต๊ะเส้งค่ะ
ฟิรดาฟิรดาหันมาหน่อยฟิรดา
อาฟิรดาว ฟิรดาว
อ่าฟิรดาอ่า อ่าคนนี้ฟิรดาฟิรดานี่อายุอายุประมาณ
ฟิรดาวนี่อายุสี่ขวบค่ะอยู่อนุบาลหนึ่งโรงเรียนบ้านท่าช้างค่ะ
สี่ขวบอยู่ อนุบาลหนึ่งโรงเรียนบ้านท่าช้างทั้งสามก็คือเป็นลูกของ
ค่ะ
อาอสมุฮัมมัดรุสลีนะฮะ
ใช่ มะรอซาลี
แล้วก็ อัมมารุสลีขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ก็ได้ทราบข่าวถึงการสูญเสีย อ่าตอนนั้นก็อยู่ที่ไหนสามารถที่จะเล่าได้ไหม
คือตอนนั้นเพิ่งกลับจากทำงานค่ะ
อืม
แล้วก็กลับมาก็เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ลงมาเพื่อที่จะไปซักผ้าค่ะ
อืม
แต่ว่าญาติข้างบ้านก็ตะโกนว่า อ๋อมีอส
อืม
มีคนยิงอส
อืม
เอ่อ เราก็เลยใส่ ก็เราก็เลยไปเอาผ้าคลุมแล้วก็กุญแจรถ
ครับผม
ขับไปดูว่าว่าคือคือใคร คือในใจนี่คือเหมือนว่าสามีนี่คือวิ่งวิ่งออกกำลังกายนี่ประมาณ
อ๋อ
ประมาณสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์แล้วค่ะที่ที่แต่ว่าไม่ใช่ทุกวันนะคะ
อ๋อ ปกติปก ปกตินี่แก อ่าที่สามีนี่เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่แกจะจะวิ่ง จะวิ่ง
อืม
แต่ว่าทางทางอำเภอก็ได้คือให้คำคำเตือนว่าคืออยากให้อยู่ในฐาน
อืม เอา
ใช่ไม่ไม่อยากให้วิ่ง ใช
อ๋อ่ อ๋อและและก็ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าและและนาทีที่กะรู้ว่าอ่าคนที่ โดนเนี่ยเป็น
เป็นสามี
เป็นสามีของกะนี่อ่าตอนตอนตอนนั้นได้เข้าไปยังจุดเกิดเหตุเลยหรือว่าไง
ค่ะ อ่าตอนนั้นตอนแรกยังไม่ทราบค่ะ
อืม
แล้วก็มีมีคนข้างบ้านนั้นขับรถมอเตอร์ไซค์เราก็เลยถามว่า
อืม อืม
ใครคะใครคะเขาก็เลยบอกว่าชื่ออีกคนนึงก็คือชื่อคนแรกที่เสียชีวิตไปอะค่ะ
อ๋อ
แต่พอเนี่ยหลานหลานหลานชายมาก็เลยถามหลานชายว่าเป็นใครเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เขาเพิ่งกลับมาแต่ว่าเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วจีน่าจีน่าไม่ไปดูหรอว่าจิกี้ก็โดนยิงเหมือนกันคือคนที่เสียชีวิตอะค่ะ
อืม อืม
ก็โดนยิงเหมือนกันใจก็คือแบบ
อืม
เออแต่ว่าญาตินั่นบอกว่าเออกะไปกับเราเลยเราจะขับรถพาไปส่งเราก็เลยบอกไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไปเอง
อ๋อ อืม
ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์นั้น ไปที่โรงพยาบาล
ตอน ตอนตอนที่กลับไปนี่อ่าร่างของอาเบยังอยู่หรือว่าไปที่โรงพยาบาลแล้ว
ไม่ไม่ไม่ก็คือก็คือตอนที่ไปถึงถึงสี่แยกยังยังยังไม่ถึงที่เกิดเหตุถึงสี่แยกนั้น
ที่เกิดเหตุ อืม อ่า อืม
รถรถรถเขาพาร่างนี่ไปแล้วคือพาพาคนไข้นั้น
อ่า
ไปแล้วไปโรงพยาบาลแล้ว
ไปโรงพยาบาลแล้ว
ใช่ แต่เราอันแต่เราอันไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืม
อ่าตอนแต่ว่าเมียคนแรกอันที่เขาแน่ใจว่าเออเป็นสามีเขาอัน ขับรถไปก่อนแล้วแต่เราอัน
อ๋อเขา ขับรถตามไปโรงพยาบาลอืม
ใช่แต่เราอันไม่รู้ว่าเป็นสามีเราไง
อ๋อตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ยังไม่รู้ยังไม่รู้แต่ว่าหลานเนี่ยมาบอกว่าเออ
อืม
จีนาจิกิอันก็โดนเหมือนกันนะอ่าแต่เราไม่รู้ว่าโดนอะไรไงคือโดนยิงแต่ว่าไม่รู้ว่า
อ๋อ ถึงถึงขั้นเสีย
โดนยิงสมุใช่ใช่ก็เลยขับรถมาจอดที่ที่โรงพยาบาลแล้วก็มีพวกอสแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถามเราทำงานที่นั่นอยู่แล้วก็เลยก็เลยเดินเดินไปห้องฉุกเฉิน
อืม อืม
เดินไปห้องฉุกเฉินก็แล้วมีมีมีคนไข้อีกคนนั้นคือหน้าคล้ายๆร่างคล้ายๆ
นะ
สามีไงก็เลยไปเรียกบ้าบ้าบ้าที่เท้าโยอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
บ้าบ้าบ้า พอดูอีกทีอ๋อไม่ใช่นี่อ่า
อืม
ก็เลย
ตอนตอนนั้นร่างนี่ปิดหน้าแล้วใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่เห็นร่างโยแต่ว่าเจออีกคนนึงเพื่อนย้อนคือหน้ากับ
ยังไม่ได้ปิด อ่า
รับร่างจะคล้ายๆกับโย
อ๋อ
เออเราก็เลยไปเรียกแต่ก็มองหน้าอ้าวไม่ใช่นี่
อืม
ก็เลยไปถาม
อืม
ก็เลยไปถาม พยาบาล
ครับผม
เออไปถามพยาบาลว่าพยาบาลคนไข้ที่ชื่อมารอซาเลียอยู่ไหน
อืม
แล้วก็ถามว่าคนที่ที่ที่ยิงโดนโดนที่หัวใช่ไหม เรานี่ไอเราก็พอโดนที่หัวนี่คือแบบ คือมัน
อืม
มันไปแล้วอ่ะ คือทำมันไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบมันใช่ทำใจอยู่แล้วว่า
ทำใจอยู่แล้วใช่ไหม
พอโดนที่หัวแล้วก็ พยาบาลก็จับมือแล้วก็แบบ คือเหมือนว่าทำใจนะแต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้ว่าแกนเสียแล้ว
อืม
เออแล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วแล้วอยู่ไหนคนไข้อยู่ไหน
อืม อืม
พอเราเดินไปอันอย่าบอกว่าอ๋ออยู่ห้องเอ็กซเรย์เราก็นึกว่ากำลังเอ็กซเรย์อะไรกันอยู่
อืม
เราก็เดินไป เดินไปพอเดินไปอันเอ๊ะทำไมทำไมไม่มีใครแบบ ไม่มีอะไรก็คือเงียบไง
เหมือนกับเงียบอ่ะ
เออเหมือนกับเงียบแล้วไม่มีไม่มีไม่มีพนักงานใช่ไม่มีพนักงานไม่มี
เหมือนกับสถานการณ์ปกติอะไรประมาณนั้น
ไม่มีพยาบาลมามาที่ห้องเอ็กซเรย์ไง
อืม
เราก็เลยหยุดสักพักหนึ่งแล้วก็ เปิด เปิดประตูเอ็กซเรย์ไปก็คือเจอร่างยอแล้วคือยอเสียแล้วแต่ว่าพยาบาลก็ไม่ได้บอกแค่แค่จับมือแล้วก็บอก
อืม
แต่ว่าเราคือนึกว่านึกว่ายังยังยังมีชีวิตอยู่ไง
อืม อ๋อ
อืม
แล้วหลังหลังจากนั้นเมื่อเมื่อคืนได้เก็บร่างเขาก็ไปฝัง เวลาไหน
อ่ากลับมานี่ประมาณสองทุ่มกับสามทุ่ม
อืม
ที่ที่บ้านเนี่ยแล้วก็อาบน้ำอะไรก็เกือบห้าทุ่มแล้วก็ละหมาดนี่ประมาณห้าทุ่มฟังอะไรเสร็จประมาณห้าทุ่มกว่า
อืม อืม ประมาณห้าทุ่ม
ใช่ใช่
อ๋อ นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับครอบครัวผู้สูญเสียนะเราก็อยากจะให้ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะให้ความช่วยเหลือเป็นเบื้องต้นโดยเฉพาะ ภรรยาแล้วก็บุตรของอารอซาลีนะสามคนด้วยกันแล้วก็ยังเรียนอยู่และบุญทุกท่านร่วมสมทบแล้วก็ เป็นทุนการศึกษาให้กับครอบครัวดังกล่าวครับเราไม่ได้แบ่งแยกว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายไหนเรายึดหลักในความเป็นมนุษยธรรมไม่ว่าจะฝ่ายใดที่ได้รับการสูญเสียเราก็เข้าไปช่วยในแค่กำลังของของเราที่สามารถที่จะช่วยได้เราก็ช่วยนะแล้วก็ขอวิงวอนให้ทุกท่านนะที่กำลังรับชมคลิปนี้นะก็ ช่วยบริจาคให้กับน้องๆโดยเฉพาะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆเป็นกำลังใจที่สำคัญก็ก็เป็นการเยียวยาด้านจิตใจแล้วก็เป็นกำลังใจอย่าซ้ำเติมนะในในฐานะครอบครัวผู้สูญเสียนะเขาสูญเสียไปมากแล้วนะบริจาคให้อันนี้ก็ไม่ได้วิงวอนให้ให้ช่วยบริจาคนะแต่ผมในฐานะที่ทำในด้านนี้ก็ในผมมาช่วยในด้านของมนุษยธรรมนะ อยากให้หน่วยงานนะที่ส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐ
อ่า อ่า
อยากให้เขาได้ช่วยเหลือโดยเฉพาะบุตรยังไงบ้าง
ใช่ใช่แต่คือทางทางอำเภอก็ได้ก็ได้มีการเยียวยาค่ะ
อืม
แต่ว่าอยู่ในการดำเนินการนะคะอ่าก็คือมีการโทรสอบถามข้อมูลว่านู่นนี่นั่นมีลูกกี่คน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้
ใช่ก็อยากให้เยียวยาดูแลลูกๆให้เรียน
เยียวยาดูแลลูกๆให้จบจนถึงปริญญาตรีใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่าก็วิงวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลนะเข้ามาทำการเยียวยานะให้เพื่อที่จะให้น้องๆได้มีอนาคตที่ดีต่อไป
ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์กันนะ
ค่ะค่ะ
อย่ามาสิ
มาสิค่ะ
The POLIGENS News.